มะเขือเทศไงแล้วตำปลาแดกไหนเธอได้อะไรบ้าง
ไม่รู้เลยมั้งหน้าเนี่ยเต็มมือไปหมดแล้ว
แต่ได้แต่ของกินเล่นนะ ยังไม่ได้กับข้าวเลยนะ
มาเมี่ยง ไป
ได้บันทึกไหม
มัน
อือหือ โอ้โห
โอ้เย็นๆเลยเธอเอ้ย
เต็มเลยอะดูดิอิอะไร
เย็นๆเลย
ร้อนร้อนๆตลาดแบบใหญ่มากนะ คือเดินแบบของกินแบบ อือหือ
ของกินเยอะกว่านากลางอีก
ใช่กูดินกี่ของกินเยอะกว่านากลางอีก มันมีเฉพาะทุกวันอาทิตย์ใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวถามนะนะครับ ตลาดนี้มีวันไหนบ้างครับ มีวันอาทิตย์วันเดียวเลยใช่ไหมครับ
ถึงบ้านแล้วอะ
สวัสดีค่ะพบกันช่อง Pentor
มีที่ผมพิเศษนี่ก็
แต่
อ่ะเด็กมาแกะกัน
เราจะมารีวิว
แม่เดี๋ยว
รีวิว <laughs> มากินเลยมีอะไรบ้าง
ไม่เป็น
ลงคนเดียวนี่แหละทำได้
เป็นอะไรอะคะ
แบ่งพี่ดีกว่า
เยอะ
ไหม
ครึ่งชั่วโมงจบ มีคนสั่งไข่มาของสิบแปดบาท
บ้าน กุ้งอะไรไม่รู้ค่ะ เป็นทอดทอด
โอนมา
มาลุยเลยค่ะ กินเลยค่ะ พ่อมาลุยเลยค่ะ กินเลยค่ะ พ่อป้อนปลาน้องเมอร์ด้วยนะค
ได้เวลาแซ่บ
แกะแกะให้หน่อยต่อ
ะ แกะกินเลยค่ะ
แกะหนังออกให้หน่อย หนังปลาแกะหนังปลาออกให้หน่อย
ของหวานเอาไว้ก่อน กินของคาวก่อน แกะแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วแม่ว่าอ้าวกิน ลุย ลุย
ไปเอาซอสมาใส่ไหมอะฝาแดงไหนอะ
คะเป็นไงคะสายไหมอร่อยไหมคะ
ๆอ๋อค่ะ
เป็นไงคะคุณลูกค้า
อ๋อค่ะ เจบี
โอเค เอาอีกไหมคะ เดี๋ยวเจ๊ เดี๋ยวเจ๊จะแบบว่า เดี๋ยวเจ๊จะแบบเพิ่มให้พิเศษ
เอาแก้วด้วยดิ
เอาอีกไหมคะคุณลูกค้า หก หกว้ายหก
กินอันนี้หมดแล้วก็จะกินอีกค่ะ
ค่ะคุณลูกค้า